ประวัติอเฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ ประกาศเลิกวาดรูปด้วยเหตุผลสุดเฟี้ยว เปิดประวัติอเฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ผู้สร้างวัดร่องขุ่นศิลปินแห่งชาติปัจจุบันเลิกวาดรูปแล้วขอขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวไปจนตาย อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ณ บ้านร่องขุน ตำบลดอนชัย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเป็นบุตรของนายไพศาลโฆษิตพิพัฒน์และนางพรศรี อยู่สุข การศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบัวสลีบ้านร่องขุน จังหวัดเชียงรายชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนดรุณศึกษาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายระดับปวชจากโรงเรียนเพาะช่าง กรุงเทพ ศิลปะบัณฑิตศิลปไทย รุ่นแรก จากคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์สาขาศิลปไทยมหาวิทยาลัยศิลปากรมหาวิทยาลัยศิลปากรกรุงเทพเคยได้รับเหรียญทองจากการประกวดผลงานระดับชาติในตอนที่เรียนอยู่ตอนปีที่สี่หลังจากสำเร็จการศึกษาได้ยึดอาชีพจิตรกรอิสระมาโดยตลอดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นต้นมา อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เป็นจิตรกรไทยมีผลงานจิตรกรรมไทยหลายผลงานเช่นภาพจิตรกรรมไทยในอุโบสถวัดพุทธประทีปกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เขียนภาพประกอบบทพระราชนิพนธ์พระมหาชนกและผลงานศิลปะที่วัดร่องขุ่นซึ่งมีทั้งงานสถาปัตยกรรมประติมากรรมปูนปั้นและงานจิตรกรรมไทยได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชีวิตด้านครอบครัวอเฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ได้สมรสกับกนกวรรณโฆษิตพิพัฒน์เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนน้องแทนหรือนภัสโฆษิตพิพัฒน์ ผลงานโดดเด่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นประธานก่อตั้งกลุ่มศิลปไทย ยี่สิบสาม เพื่อต้านอิทธิพลศิลปะจากยุโรป อเมริกา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เริ่มโครงการจิตรกรรมฝาผนังวัดพุทธประทีปกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษและเดินทางไปเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดพุทธประทีปโดยไม่คิดค่าจ้าง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ออกแบบสร้างวัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นบ้านเกิดเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและให้เป็นงานพุทธศิลป์ระดับโลกด้วยเงินส่วนตัวจนถึงปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เขียนภาพจิตรกรรมติดพระตำหนัก จังหวัดกระบี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เริ่มดำเนินการออกแบบและก่อสร้างหอนาฬิกาเชียงรายขึ้นณถนนบรรพปราการ เหตุผลที่เลิกวาดรูป เมื่อ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลูกศิษย์ของอาเฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ ได้มีการเผยคลิปอาเฉลิมชัยตอบคำถามคนที่เข้ามาถามว่าไม่วาดภาพแล้วเหรอเห็นแต่ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวไปเรื่อยเปื่อยเสียดายรูปก็แพงเป็นตัวเองคงรีบขายรวยโดยอาจารย์ตอบว่า สำหรับมึงคงจะเป็นอย่างนั้นแต่สำหรับกูกูรู้จักพอ กูไม่ชอบที่จะเป็นคนวาดรูปเขียนรูปแบบเอาจริงเอาจังจนวันตายกูทำมาเยอะแล้วและตอนนี้ไม่ทำแล้ว กูอยากพักผ่อน กูอยากใช้ชีวิตที่มีความสุขก่อนที่กูจะตาย ผมปล่อยวางทั้งหมดตั้งแต่อายุ ห้าสิบห้า ปีเบาลง หกสิบ ปีก็ยิ่งปล่อยวางวัดร่องขุ่นก็เริ่มปล่อยวางลงอีกพอ หกสิบห้า ปี ก็ปล่อยทิ้งเลยเดี๋ยวนี้เขาบริหารงานกันเองได้แล้ว เพราะทุกอย่างถือว่าสำเร็จแล้ว ผมมีหน้าที่อย่างเดียวคือเที่ยวหาความสุขบอกลูกบอกเมียว่าพอแล้วลูกก็ให้หากินเองละกันพ่อไม่เติมเงินให้แล้วทุกคนต้องหาเงินเองชีวิตของแต่ละคนต้องแสวงหาความสุขของตัวเอง ผมมีความปรารถนาตั้งแต่เด็กว่าถ้าอายุถึง หกสิบห้า ปีและยังมีชีวิตอยู่จะเที่ยวอย่างเดียวไม่ทำอะไรสักอย่างเที่ยวพักผ่อนตามที่ตัวเองชอบขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวพร้อมกับลูกศิษย์แล้วก็ป่วยตายซะ ผมออกกำลังกายให้แข็งแรงเพื่อขี่มอเตอร์ไซค์ให้ได้นั่งสมาธิภาวนาให้จิตใจยอมรับกับทุกเรื่องยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าก็คือความตายยอมรับทุกอย่างยินดีกับทุกอย่างแล้วก็ใช้ชีวิตให้เป็นอิสรภาพพยายามแก่เท่าเที่ยวไปเรื่อยๆจนตาย ส่วนวาดรูปก็วาดเล่นๆพักผ่อนสนุกๆไม่เอาอะไรมาก ไม่อยากเห็นชีวิตตัวเองทำงานหาเงินให้ลูกให้หลานจนตัวเองล้มป่วยแล้วตายไปไม่ได้มีชีวิตท่องเที่ยวพักผ่อนผมเลือกแล้วเลือกครั้งนี้ทางแห่งความสุขของตัวเองยามแก่เฒ่าแล้วตาย